สวัสดีค่ะ วันนี้เราใคร่ครวญพระธรรมหนึ่งเปโตรบทที่สามข้อหนึ่งถึงสองค่ะ ส่วนพวกท่านที่เป็นภรรยาก็เช่นกัน จงยอมเชื่อฟังสามีของตน เพื่อว่าแม้สามีบางคนไม่เชื่อพระวจนะ แต่ความประพฤติของภรรยาก็อาจจะจูงใจพวกเขาให้เชื่อได้ โดยไม่ต้องพูดเลยสักคำเดียว คือเมื่อพวกเขาได้เห็นความประพฤติที่นอบน้อมและบริสุทธิ์ของพวกท่าน ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคัมภีร์ที่เป็นหนังสือแห่งชีวิต สอนทุกเรื่องราวที่จำเป็นในการดำเนินชีวิตบนโลกนี้อย่างครบถ้วน คำสอนตามพระคัมภีร์ที่ยกมานี้สะท้อนภาพความคิดเกี่ยวกับสตรีเพศตามมาตรฐานที่พระเจ้าอนุญาตให้อัครสาวกเปโตรสะท้อนให้เราได้เรียนรู้สตรีในฐานะบทบาทการเป็นภรรยาที่ต้องเชื่อฟังสามีและมีความประพฤติที่นอบน้อมต่อสามีด้วยเหตุผลที่น่าสนใจลึกซึ้งทีเดียวว่า เมื่อสามีที่ไม่เชื่อในพระเจ้า เห็นภรรยาที่เชื่อฟังคำสอนของพระเจ้าจะทำให้สามีเชื่อพระเจ้าได้ในที่สุด หากเราใคร่ครวญพระคัมภีร์อย่างลึกซึ้งเราจะพบว่า เอวาเป็นภรรยาคนแรกที่จูงให้สามีออกห่างจากทางของพระเจ้า ถัดมาเราทุกคนได้รู้จักสตรีที่เป็นภรรยาอีกหลายคนที่ก่อเรื่องสร้างความวุ่นวายมากมาย อาทิ นางซาร่า นางเรเบคา ตลอดจนภรรยาของโยบ ภรรยาทั้งหลายของโซโลมอน สตรีเหล่านี้ไม่เชื่อฟังพระเจ้าอย่างแท้จริง และนำให้สามีเกิดปัญหาวุ่นวายในหลายครั้ง เมื่อเทียบกับคำสอนที่อัครสาวกเปโตรเปิดเผยจากพระคัมภีร์ที่ยกมา ทำให้เราเห็นถึงเหตุและผลที่พระเจ้าประสงค์ให้บรรดาสตรีที่เป็นภรรยากระทำหน้าที่ที่ถูกต้องสมบูรณ์ในฐานะสาวกที่ดีของพระเจ้า คือร่วมสร้างแผ่นดินของพระเจ้าให้มั่นคงด้วยการประพฤติที่นอบน้อมและเชื่อฟังสามี และผลแห่งการแสดงออกที่เหมาะสมสง่างามนี้ พระเจ้าจะนำผลที่น่าชื่นใจมาสู่ครอบครัวได้ในที่สุด ในปัจจุบันคงมีอีกหลายครอบครัวที่พระเจ้าจะทรงใช้ภรรยาให้เชื่อฟังนอบน้อมต่อสามี เพื่อนำสามีที่ยังไม่รู้จักพระเจ้านั้นกลับใจมาเป็นสาวกที่ดีของพระเจ้าแน่นอน ขอหนุนใจสตรีที่มีบทบาทภรรยาทั้งหลายให้ใคร่ครวญรูปแบบการดำเนินชีวิตในครอบครัวตามพระประสงค์และคำสอนของพระเจ้า เพื่อผลที่พระเจ้าจะทรงอำนวยพระพร อวยพระพรแก่ท่านโดยเร็ว ขอพระเกียรติเป็นของพระเจ้าสืบไป อาเมน